ไหมคะไม่ไปเลย
ได้ค่ะ
อ่ะคุณมิวจ๋ามีเรื่องอยากชี้แจงอะไรหลังจากที่ตอนนั้นมันเกิดดราม่าขึ้นไหมคะ
ค่ะ ก็พูดเลยแล้วกันจากเรื่องที่เกิดขึ้นอะเนาะ ตัวมิวเองมิวก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้อะนะคะ แล้วก็ อยากจะขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษการกระทำของตัวเองที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยในการที่จะตอบคำถามแบบนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit หรือจะนินทาใคร ก็คือเป็นการแค่แบบเหมือนเราจับฉลาก คำถามนั้นได้แล้วก็ตอบไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืมแต่หลายคนมันก็เหมือนมีการพุ่งเป้าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะมันมีคลิปเก่าๆที่เราไปร่วมงานกับแบบ
ค่ะ
คนนี้มาด้วยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อันนั้นก็เกิดจากการตอบคำถามเรานี่แหละค่ะ
เราได้เห็น
ก็ ต้องขอโทษจริงๆกับการตอบคำถามเรามันเลยไปโยงถึง บุคคลอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ณตรงนั้นด้วยทำให้เขาแบบได้รับผลกระทบความเสียหายอะไรแบบนี้ค่ะ
วันแรกที่เกิดดราม่าได้คุยกันยังไงบ้างครับ
ก็มีการคุยนิดหนึ่งค่ะ มีการคุยบ้าง คือทุกคนก็กังวล ทุกคนก็กังวล แล้วก็ ค่อนข้างจะไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
มันเป็นการแบบจับฉลากขึ้นมา แล้วก็ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยที่พวกเราไม่ได้มีแบบ เจตนาที่จะไป นินทาหรือว่าจะว่าร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแบบเหมือนเล่ากับสิ่งที่แบบเราเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาแค่นั้นเองค่ะ
อืม จริงอย่างพอเรื่องมันแบบมันต่อไปเรื่อยๆเนาะหลายคนแบบเอาหาอันนู้นมาโยงอันนี้มาโยงอะไรอย่างเงี้ยเราตัวเราเองเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ มิวเองมิวก็ไม่สบายใจเหมือนกัน อย่างที่บอกว่า คือเราไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่า แค่คำตอบของเรามันจะไป เกิดเกี่ยวโยงอะไรกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะตรงนี้เราก็ต้องบอกเลยว่าแบบเราไม่ได้แบบ จะแบบชิลสบายเราก็รู้สึกไม่สบายใจเราก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
อืมอย่างใหม่เองเขาก็บอกว่าเออเขาเครียดจนต้องแบบมีคนแบบมาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราเราเบอร์ไหน
เราก็จะมีคนที่เรารักคอย support อยู่แล้วอะเนาะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นแฟนคลับที่คอยอยู่ข้างเราตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะค่ะซึ่งตอนนี้มันก็ต้องขอบคุณ คนที่คอยอยู่เคียงข้างไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนาะคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมิวคือคนเหล่าเนี้ยเขาจะคอยอยู่เคียงข้างมิวก็จะเข้าใจมิวในทุกๆเรื่องค่ะ
กับเรื่องนี้เองมันให้บทเรียนอะไรเราบ้าง
โอ้โฮให้บทเรียน กับมิวมากพอสมควรค่ะ อย่างแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของการพูด ที่เราควรจะต้องระวังมากขึ้น อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของการ
อืม
ระมัดระวังในการ ทำสิ่งต่างๆให้ไม่ไปกระทบกับ บุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็อาจจะทำให้เขาได้รับ ความเสียหายหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างคอมเมนต์ในด้านลบที่เขาพูดนอกเหนือจากเรื่องเนี้ยเราจะดำเนินการยังไงไหมหรือว่าจะอะไรยังไง
เอ่อ โดยส่วนตัวมิวเองนะของมิวนะคะก็ มิวว่าก็ให้มันผ่านไปอะค่ะใช่
ให้มันจบไป
ใช่ค่ะตัวมิวไม่ได้ติดใจอะไรนะคือบางเรื่องที่ เขา คอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย อันไหนที่เรามองว่ามันเป็นคำติชมมาพัฒนาตัวเองเราก็มาพัฒนาตัวเองส่วนอันไหนที่มัน ไม่ได้จะมาช่วยเรื่องอะไรของเราเราก็ปล่อยผ่านไปค่ะ
มีโอกาสได้เห็น
จริงๆมิวเองแบบได้อ่านแบบเยอะขนาดไหนเพราะอย่างใหม่เองเขาก็ มีอีกแล้วจะคนข้าม
อย่างตัวมิวเองอะค่ะ
อะไรเงี้ย
มิวไม่ค่อยได้อ่าน ก็คือเห็นบ้างแหละแต่ว่าเราไม่ได้แบบไปอ่านอะไรขนาดนั้นน่ะค่ะ
แล้วถ้าในแง่ของความรู้สึกตัวเองเราเองอะพอเห็นกระแสการนี้เราเครียดมากแค่ไหนหรือว่า
อืมก็ช่วงแรกๆเราก็เครียดนะคะแต่ว่า พอเราโอเคเราเข้าใจว่ามันก็คือความผิดของเราอะเราก็แค่เหมือนต้องยอมรับในความผิดตัวเองแล้วเราก็น้อมรับทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกว่า
อืม
โอเคเราก็ เราว่าเราเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะค่ะเราก็ move on ไปเรื่องอื่นค่ะ
อย่างมีหลายคนบอกมองมิวผิดไปเลยตั้งแต่วันแรกไม่ได้ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรเขาไหม
อืม ก็ต้องขอโทษจริงๆค่ะอันนี้คือแบบ อยากจะขอโทษแหละเพราะว่าคือ ด้วยความที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยเราอาจจะแบบ ตอบโดยที่เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่จะตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป discredit ใคร
อืมอย่างวันนี้เรื่องมันก็ค่อนข้างจะซาแล้วเราสบายใจขึ้นไหมคะ
ก็สบายใจขึ้นนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเราไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลย
อืม
คือหมายถึงว่าเราก็ยังร่วมงานได้กับทุกคนไม่ได้มีแบบ ไม่ถูกคนนั้นไม่ถูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เรื่องครอบครัว เรื่องลูก
อ่ะพาลินบ้างค่ะตอนนี้ก็คือความ
ค่ะ
โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไงบ้างคะ
เออ
ใช่มาถึงลูกเราก็ เขาก็ ตอนนี้เขาเริ่มแบบพูดได้เป็นคำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ดีใจอะคือไม่ว่าแบบเขาจะมีพัฒนาการอะไรที่ มันเติบโตขึ้นจะน้อยจะเยอะความแบบเป็นแม่เป็นพ่ออะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วมันก็แบบกรี๊ดกร๊าดแล้วก็ ชื่นชมลูกตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความ
จริงๆ
อืม
สูงคุณแม่ยังกังวลอยู่ไหมคะความสูงน้องอะไรอย่างเงี้ย
ความ
ไม่กังวลจริงๆอะมันไม่ได้กังวลขนาดนั้นมันก็เป็นโจ๊กตลกๆไปค่ะคือยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องมาอยู่แล้วสักวันหนึ่งอะนะแต่ว่าบางคนอาจจะมาเร็วอาจจะมาช้าอย่างตัวเราเองอะเราก็มาแบบขวบกว่าเกือบ2ขวบด้วยซ้ำไปใช่เพราะฉะนั้น
แต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนโฟกัสก็คือความเข้าสังคมของน้องเจอใครก็ยิ้มแล้วก็เล่นกับเขาโดยรู้สึกแบบว่า
ใช่ก็ เขาอาจจะได้เจอคนนู้นคนนี้อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขามีแบบไปถ่ายโฆษณาไปทำงานเจอคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยอาจจะแบบได้ปรับตัวในการพบเจอ คนอื่นๆที่ไม่คุ้นเคยได้ง่ายแต่ก็จะมีบ้างนะคะที่แบบพอไปเจอในช่วงแรกแล้วเขาอาจจะแบบมีแบบ
อาจจะ
นิ่งๆก่อนเหรอ
นิ่งๆบ้างแบบ
ถือตัวก่อน เออ
ดูลาดเลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่พอคุณแม่เห็นแล้วแบบว่ามันอิ่มใจไหมคะแบบลูกเราเข้ากับคนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ดีนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบเราก็สบายใจอะว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่ จะขี้กลัวจะกังวลไปหมดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าการที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะลองนู่นกล้าที่จะลองนี่โดยที่จะไม่ต้องมาแบบกลัวแล้วหันมาถามแม่ว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้เขาแบบมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเราก็เลี้ยงเขาติดดินมากเลยก็คลุกลงไปกับสนามหญ้า
ใช่บางทีก็ให้วิ่งสนามหญ้าไม่ต้องใส่รองเท้าอะไรเงี้ยถามว่ากลัวเจอแบบเหยียบโดนแมลงอะไรมันก็กลัวนะแต่เราก็อยากให้เขาแบบได้สัมผัส
เออเออ เออเออ
หญ้าที่มันเป็นหญ้าจริงๆได้วิ่งอยู่บนหญ้าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามเลี้ยงให้ธรรมชาติที่สุดอะค่ะ
แสดงว่ามีความกล้ากว่าแม่ กล้าที่แบบว่าจะแบบเออ
<laughs> ไม่แม่ก็กล้านะเพราะว่าพอเราให้ลูกเหยียบเราก็คือทำให้เขาดูอะว่า
เราก็
เอามีเทสด้วย
นี่ ว่าแม่กับป๊าก็ถอด
อ่า
วิ่งนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะได้ไม่กลัวหญ้าเพราะบางทีแบบ
เออ
หญ้ามันก็จะมีความ
เปียก
แหลมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้
แหลม
อืม
เขาลองจับนู่นลองสัมผัสนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่เจมส์เขาก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะในการที่แบบให้ลูกแบบติดดินหรือปล่อยอะไรเงี้ย
อยู่ด้วยกันเลยค่ะก็เป็นความคิดในทิศทางเดียวกันว่าเราก็ อยากจะให้เขา แบบ เลี้ยงมาแบบธรรมชาติอะค่ะ
ก็คือเป็นเด็กธรรมดามากที่สุด
เป็นเด็กธรรมดาแล้วก็
อืม
สามารถ เล่นสกปรกได้จริงๆยิ่งเด็กวัยนี้ยิ่งต้องเล่นสกปรกเพราะมันเป็นการพัฒนาแบบ สมองด้านการความอดทนของเขาอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็ต้องแบบให้เต็มที่
ยิ่งเลยยิ่งเยอะประสบการณ์
ยิ่ง
ใช่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ถูกต้องค่ะ
เออ เออ อีกคนเลยไหมคะ
สองเลยไหมคะ
<laughs> ก็ to be continue ค่ะ
<laughs> หรือว่ามีรุนได
คือกำลังไม่หรือยังไงคะ
้
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะไม่ทิ้งห่างกันเยอะค่ะอืม
อืม ก็ต้องตอนนี้แล้วนะถ้าไม่
ก็เลยเหรอก็อาจจะแบบ
ตอนนี้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวต้องลองดูค่ะแต่ว่าคิดว่าไม่นานนะคะ
หรือว่า
เออ
ใช่
มาแล้ว
อุ๊ยยัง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ตรงนี้เหรอ
ยังยังยังค่ะยัง
ได้มีการคุยกับพี่เชนว่าจะวางแผนอะไรยังไงบ้างไหมครับว่าจะเดือนไหนอะไรยังไง
วางแผนคุยกันอยู่ตลอดค่ะว่าเราจะยังไงดีจะปีไหนจะเกิดเดือนอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยมันต้องวางแผน
อ่า
ไปหมดทุกอย่างเลย
ราทรงราศีเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ก็ <laughs>
สายมูที่แท้
ปีเกิดปีเกิด
ก็นิดหนึ่งไม่คือเรา plan แค่แบบว่าเราอยากให้เขาเป็นเด็กที่ โตในรุ่น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะต้องดูแบบ เขาเรียกว่าชอบใช่ช่วงรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยว่ามันอยู่เดือนอะไรถึงจะเป็นเด็กโตในรุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ค่อนข้างจะ plan เยอะพอสมควรอะไรนะคะ
แต่จะไม่กดดัน จะไม่กดดันเกินไปใช่ไหมคะเพราะว่าถ้ามันจะแบบ
ตั้งใจ
เล็งอย่างนี้ก็ต้องแบบ
อ๋อ <chuckles>
วางแผนว่าต้องคลอดเดือนนี้ใดๆอะไรอย่างนี้เลย
ก็ กดดันแบบไม่กดดันอะ
เนี่ย
ก็คือพยายามจะไม่กดดันแต่ว่าก็โอเคกดดันนิดหนึ่งแหละ <laughs>
แต่ก็เน้นธรรมชาติแบบ
ก็พยายามจะธรรมชาตินะคะ
ก็คือมันจะไม่ได้แบบเลือกเพศอะไรอย่างเงี้ย
พยายามจะ